ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound
กลับมาพบกับมินเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะมินก็ยังคงมีเรื่องราวของเครื่องเสียงติดรถยนต์มาอัปเดตให้ได้ติดตามกันนะคะ ตอนนี้ค่ะอุปกรณ์ที่ติดตั้งในรถยนต์นี่คือมีมากมายหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกให้เหมาะกับตัวคุณผู้ชมแล้วก็เหมาะกับรถค่ะ วันนี้นะคะรถที่เรานำมาฝากกันนั้นเป็นตัวอย่างจะมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณนัตตี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรียกได้ว่ามากับรถยุค เก้าสิบ เลยนะคะสำหรับ
ค่ะ
BMW อี สามสิบ คันนี้ค่ะ
ค่ะ
คันนี้เนี่ยได้มีเรียกว่าเป็นรถเก่าแล้ว แต่ว่ามีการมาปรับเรื่องของเครื่องเสียงใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคันนี้
ค่ะ เริ่มแรกเลยตัวหน้าจอเราเปลี่ยนเป็นหน้าจอของ Alpine ขนาด
อืม
เก้า นิ้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือรุ่น เอ่อ เอฟ สามศูนย์เก้า สิ่งที่พิเศษของเขานอกจากจะหน้าจอใหญ่ขนาด เก้า นิ้วแล้ว
ใหญ่มากเมื่อสักครู่เห็นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ส ถือ ถือว่าใหญ่มากเลยสำหรับ
อืม
สำหรับรถซีดานนะคะแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งค่าย
ค่ะ
iOS แล้วก็ค่าย Android ด้วยนะคะผ่าน
อืมค่ะ
Apple CarPlay หรือว่า Android Auto
ค่ะ
ในส่วนของระบบเสียงคันนี้เองเนี่ยเราได้ติดตั้งเป็นระบบ Bi-Amp ค่ะ
อืม
ก็คือจะใช้ Amplifier ทั้งหมด สอง ตัว
ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยจะเป็นของ Prism รุ่น เอส คิว สี่ นะคะ ใช้สำหรับขับลำโพง แยกชิ้น สาม ทางคู่หน้า แล้วก็แยกชิ้น สอง ทางคู่หลัง
ค่ะ
เลือกใช้เป็นของ Symphony รุ่น อี หนึ่งหกห้าค่ะ
อืม
สามารถถ่ายทอดละเอียดเสียงได้อย่างดีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็สำหรับแอมป์ตัวที่ สอง ก็ใช้เป็นของ Prism เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่น เอส คิว หนึ่ง สำหรับใช้ขับซับของ Gladen ขนาดสิบ
ค่ะ
นิ้วที่ติดตั้งทางด้านหลังนะคะ หากสังเกตดูภายในเนี่ยทุกๆตำแหน่งเลยที่เรามีการติดตั้งลำโพงนะคะ แล้วก็จะมีการติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพงเพื่อให้เสียงที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยไร้การบดบัง
ค่ะ อืม
โดยการเลือกตะแกรงเนี่ยเราก็จะเลือกตะแกรงที่มีขนาดใหญ่หน่อยเป็นรูปรวงผึ้งนะคะที่เสียงก็จะถ่ายทอดออกมาได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ จะได้ออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ทุกๆจุดเนี่ยเราก็จะมีการตกแต่งเพิ่มความสวยงามโดยการใช้ไฟ แอล อี ดีสีฟ้าด้วยให้ชิ้นงานเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางด้านหลังเรายังมีงานโชว์อีกพี่มีนไปดูกันไหม <laughs> ค่ะ
อา อาได้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอาล่ะจากเสียงด้านในรถนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับบริเวณด้านหลังนะคะ ก็เป็นตำแหน่งในการติดตั้ง Amplifier แล้วก็ Subwoofer
อืม ค่ะ
โดยเราได้เลือกตำแหน่งวาง Subwoofer ไว้บริเวณตรงกลางนะคะ ขนานข้างด้วย Amplifier ทั้งสองตัว
ค่ะ
แล้วก็บริเวณ รอบๆตัวสินค้าเองนะคะ ก็มีการตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี สีฟ้าด้วยแล้วก็
อืมอันนี้คือทำกล่องขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ค่ะ มีการตีแผงแอมป์แล้วก็ตู้ซับขึ้นมาใหม่เลยนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
เป็นตู้ port แล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยเราก็ได้มีการทำพรมขึ้นมาใหม่ด้วย
ค่ะ
พื้นที่ทางด้านหลังบริเวณตรงพื้นหรือว่าอะไรก็ตามก็ยังสามารถใช้วางของใช้งานได้ตามปกติดังเดิมเลยค่ะ
อืม ค่ะเอาล่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเลยนะคะสำหรับรถเก่าระบบเสียงอันเก่าเนี่ยอาจจะไม่ดีแล้วแต่ก็สามารถมาติดตั้งได้ใหม่ปรับระบบเสียงใหม่นะคะและปัจจุบันนี้เองไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ระบบไหนทั้ง
ค่ะ ค่ะ
iOS ทั้ง
ค่ะ
Android ก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยไม่ต้องกังวลเลยค่ะเอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนัตตี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound